ข่าวสารเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามนะครับ คลังย้ำมาแน่นอนนะครับกำลังอยู่ในช่วงทดลองระบบนั่นเองนะครับกำลังเช็คข้อมูลคนเข้าเกณฑ์นะครับ ข่าวล่าสุดนะครับคุณจุลพันธ์นะครับยันโอนเงินหมื่นบาทเฟสสามนะครับไตรมาสสองมาแน่นอนทางนายกนะครับเรียกถกกระตุ้นเศรษฐกิจเดือนนี้นะครับหารือมาตรการเพิ่มเติมนะครับโดยเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าของเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามนะครับซึ่งคาดว่าจะมีในช่วงไตรมาสสามนะครับก็ มีการตอบว่าในส่วนของกรอบดำเนินการหรือเรื่องเกี่ยวกับนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ เรียกว่าเสร็จสิ้นนะครับระบบเสร็จสิ้นหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบ Open Loop นะครับกับธนาคารนั้นๆระบบเสร็จสิ้นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับโดยขณะนี้อยู่ในช่วงทดสอบระบบคาดว่าจะใช้งานทดลองระบบประมาณหนึ่งเดือนก็คืออาอาจจะเป็นช่วง เดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนานะครับและเพื่อให้รัดกุมนะครับยืนยันว่า เงินที่ท่าน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามจะเกิดขึ้นภายในไตรมาสสองแน่นอนภายในไตรมาสสองก็ประมาณ เมษาอ่าเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าไตรมาสสามมันมกรากุมภามีนาเนาะมันก็ไตรมาส สองก็เมษายนนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงการตรวจสอบข้อมูลว่าใครอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับสิทธิ์บ้างนะครับและต้องตรวจสอบคุณสมบัติด้วยซึ่งประชาชนที่ลงทะเบียนมาทั้งหมดสามสิบหกล้านคนนะครับซึ่งยังไม่ใช่เป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับว่าเหลือประชาชนที่รับสิทธิ์ประมาณไหนนะครับโดยมีการแจกระยะแรกนะครับในเฟสที่หนึ่งไปแล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคนแล้วก็เฟสที่สองจำนวนสามล้านคนนะครับรวมแล้วสิบเจ็ดล้านคนนะครับก็เหลืออีกประมาณสิบล้าน โดยประมาณเนาะสิบล้านเอ่อ สิบกว่าล้านคนนะครับสิบสี่ล้านคนโดยประมาณนะครับที่ที่อาจจะเข้าเกณฑ์นะโดยยึดจากคนที่ลงทะเบียนมานะนะครับลงทะเบียนข้อมูลมานะครับ โดยส่วนนี้จะต้องนำไปคัดออกอีกนะครับในส่วนของกลุ่มไร้สมาร์ทโฟนซึ่งจะต้องดำเนินการอย่างแน่นอนแล้วก็กำลังหาวิธีอยู่ว่าจะคัดกรองนะครับหรือ เงื่อนไขของกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจะเลือกกลุ่มไหนนะครับมาบ้างในการให้มาลงทะเบียนนะครับเพื่อได้รับสิทธิ์อ่ะ นะครับประมาณนี้นะก็มีความคืบหน้านะครับเพราะนั้นใครที่อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบอยู่ไม่ต้องกังวลใดๆรอนะครับให้เฟสสามมีความชัดเจนขึ้น นะครับตอนนี้เรื่องของระบบเนี่ยนะครับทางคลังบอกแล้วว่าระบบเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในขั้นตอนทดสอบนะครับแล้วก็แก้ไขบั๊กนะครับในขั้นตอน ของการ testing อยู่นะครับ พอแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีช่วงของประกาศสิทธิ์นะครับ ประกาศสิทธิ์ว่าใครได้รับบ้าง แล้วก็ในช่วงของวันที่นะครับจะทำการเปิดนะครับ เปิดใช้งาน Super App นะครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีตัวเงินอยู่นะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีในเรื่องของระบบร้านค้า ร้านค้าจะใช้ยังไงนะครับ จะรับแบบไหนยังไง ร้านไหน หรือเปิดให้ร้านลงทะเบียนนะครับ เข้ามาเพื่อ เพื่อรับเงินตัวนี้นะครับ หรือจะเป็นระบบอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเปิดเผยแน่นอนนะครับ ซึ่งผมเองจะติดตามนะครับ ข้อมูลนี้อย่าง ทุกขั้นตอนทุกเงื่อนไข เพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ และใคร นะลองแชร์กันมาหน่อยว่ามีความคิดความเห็นเป็นประการใดนะครับ กับเฟสสามที่จะเกิดขึ้น เฟสสามเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเงินสดแล้วนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เป็นเงินสดนะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Super App นะครับ ใช้ Super App นะ แต่สำหรับรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเลย อันนั้นน่ะน่าจะเป็นเงินสด นะครับ มันต้องแยกรอบกัน ก่อนจากกัน ASUNGHA REVIEW เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ